สวัสดีครับ กับบรรยากาศยามเช้า แดดกำลังออก อืม พอดีบรรยากาศ เลี้ยงไก่ฟาร์มไก่ ไปเบิ่งพี่น้อง พาเบิ่งบักแตง แตงเกิดอุ่มเดียว มาแต่ทางใดบุ กำลังใหญ่ หน่วยหนึ่งเสี่ยงไว้ บ่เสี่ยงไว้นกก็สิมา มากิน กำลังเหลืองตัวนี้ พอได้อยากได้กิน ครับ อ่ะ อ่ะ อ่า หลังจากเบิ่งหมากแตงไปแล้วผมก็ เดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่งในคอกไก่จักหน่อยเนาะครับเนาะ มันเป็นจั่งใดพาเลาะย่างเบิ่งจักคราว กำลังใหญ่ อีกเดือนหนึ่งก็สิได้ขาย พอได้เลี้ยง ได้ชมครับ อันนี้ก็เป็นไก่ผู้พี่น้อง ไก่คอกหนึ่งเขาเจ้าสิเฮ็ดล็อกกลางไว้ มีไก่ผู้กับไก่แม่ โซนฝั่งนี้ก็ ก็สิเป็นไก่ผู้ ครับ ไก่ผู้ อืม อันหมู่นี้เป็นคอกไก่ป่วยดอกนี่ เพิ่น ผู้เพิ่น อยู่ก่อนเพิ่นพาเฮ็ด ไก่ป่วยไก่พิการขอหลอแขแหลไป ครับ บรรยากาศ เอาครับ ครับ เอา เอาก็ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมก็ผมก็ขอเอาไว้ส่ำนี้ก่อน ก็ยังถ่ายทำก็บ่ทันได้ปานใดก็กำลังหัดกำลังเฮ็ด ขอบคุณครับ